นี่ครับแอดมันไม่มีปุ่ม ไม่มีปุ่มให้ลากครับแอด เนี่ยไม่มีปุ่มเลย จะทำได้ไงเนี่ย เฮ้ยใครตายวะ ชมพูตายได้ไงอะ ไอ้เหลียงอะอยู่ใกล้สุดเมื่อกี้อะ นั่นไอ้เหลียงกดไอ้เหลียงไอ้เหลียง ไอ้เหลียงเลยน่ะหมอเขาจะลากไปชุบไม่ให้ชุบอะ หมายหมอจะลากไปชุบไอ้เหลียงกดไอ้เหลียงฆ่า ไม่ต้องพูด เหลียงเหลียงเหลียงหมอจะเอาไปชุบแล้วน้ำตาลเป็นหมอน่ะไอ้เหลียงมากดเฉย เอาเหลียงไปเอาเหลียงไป ไม่ใช่ได้ไงหมอจะเอาไปชุบ กลัวเขาฟื้นมาแล้วบอกอะ กดรายงานเฉยหมอลากไปแล้ว อยู่อยู่โรงอาหารเลยครับ เหลียงปาดตอนไฟดับ แล้วหมอจะเอาไปชุบไม่ให้ชุบ กูอยากรู้ว่าใครสับเปลี่ยนวะ ใครสับวะก็บอกว่าเหลียงเหลียงเหลียงโอ้โหสับ เลิกเล่นนะสับแบบนี้ จะทำนายทำนายใคร เอาไอ้เหลียงอะออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวแพ้ ก็บอกว่าสีเหลืองสีเหลืองไปสับทำไม นั่นบอกแล้วไอ้หยังมันเป็นตัวแฝงใครสับเมื่อกี้ ไอ้เขียวนี่น่าจะเป็นอีกตัว ทำนายหน่อยทำนายหน่อย เออคนดีโยนปามิ้นนะ เฮ้ยกูอยู่กับน้ำตาล ประตูปิด ปากแล้วน้ำตาลตายนะเนี่ย ปาดแล้วนะ ใช่ไหมไม่ใช่นายหรือเป็นนายโบสถ์เราอ่ะ อ่าม่วงก็ม่วงอ่ะ มิ้นบ่นอะไรปามิ้น น้องน้องบ่นอะไรน้อง โดนสับอีก ใครมันสับวะ สับใส่เพื่อนมั่วโอ้โห
สายลูก